สวัสดีครับวันนี้มาพบเจออีกเช่นเคยนะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับมาพบเจอกันใน อี พี ที่สามหนึ่งสองแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีพระนำเสนอนะครับทั้งหมดสามสิบหกรายการรายการละสองร้อยบาทนะครับสองรายการสามร้อยนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจในวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ นะมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องด้วยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จนะพี่นะเดี๋ยวแป๊บนึง มันไม่ค่อยชัด อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพี่นะ เดี๋ยว จูนอย่างจูนจูนมุมมัน นี่ รายการที่หนึ่งนะครับนี่คาบไข่เต็มๆเลยนะครับพี่นะรายการที่หนึ่งเป็นสมเด็จนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สองพระอะไรเนี่ย อันนี้เหมือนสมเด็จเลยนะแต่ไม่รู้เป็นพระอะไรเนี่ย มีพศบอกด้วยนะสองสี่ อะไรเนี่ยเลขอะไรเนี่ยศูนย์เหรอ ศูนย์อะไรสักอย่างนะพี่นะ นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นพระที่ไหนเนี่ย แต่เนื้อจัดมากเลยนะพี่ นี่นะ ไปต่อพี่รายการที่สองนะครับนี่ เหรียญประสบการณ์เลยนะรุ่นประสบการณ์เลยนะอันนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับปาสาธิโกนะครับ เป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์นะหกศูนย์นะครับนี่นะครับ ทันหลวงพ่อนะครับพี่นะ นี่เหรียญรุ่นประสบการณ์เลยนะหลวงพ่อรวยนะครับ ไปกันต่อพี่รายการที่ สิบรายการที่สี่นะครับเป็นเหรียญเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญนะครับ ภาวนานะครับกิตติคุณนะครับนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับ นี่ปีหนึ่งสองเลยนะพี่ปีลึกนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าเป็นหลวงพ่อ พระราช อะไรมู อะไรอะพระราช พระราชอะไรวิวิมล เมธีเหรอ นะครับรองเจ้าคณะภาคสี่นะครับ นี่ด้านหลังนี่ปีสองสี่นะครับพิจิตรนะครับ นี่นะครับ ไปกันต่อพี่รายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะ หลวงพ่อเงิน นี่เก่าๆเลยนะครับพี่ นะครับหลวงพ่อเงิน ดูก้นนะครับ นะครับ ไปกันต่อพี่ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับเป็นเหรียญเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญนะครับนี่เป็นเหรียญทรงแบบคล้ายๆใบโพเลยนะ พระอธิการนะครับ สุนทรนะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับปีสองแปดรุ่นหนึ่งสองแปดนะครับ นี่นะครับอำเภอชุมแสงนะครับจังหวัดนครสวรรค์ วัดอะไรเนี่ย วัด หลวมยางเหรอวัดหลวมยางมั้งนะครับ ไปต่อพี่ รายการที่แปดนะครับ เป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับสมเด็จแหวกม่าน นะครับสมเด็จแหวกม่านนะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับพี่ รายการที่เก้านี่เป็นเหรียญนะครับ พระครูศรีพรหม คือหลวงพ่อแพรนั่นแหละพี่เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแพรนะครับ นี่คมๆเลยนะครับพี่นะขนาดสึกนะเนี่ย นี่สองห้าหนึ่งสองนะปีหนึ่งสองนะครับ เหรียญไตรมาสนะครับวัดพิกุลทองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเป็นสมเด็จมีหูนะครับ สมเด็จมีหูนะครับอันนี้มีหูดูคราบแน่นๆเลยนะครับ นะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเป็นลายเสือนะครับ หลวงปู่จันทร์นะครับหลวงปู่จันทร์นะครับนี่เป็นหลวงปู่จันทร์นะครับ ลายเสือหลวงปู่จันทร์นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับ สิบสองนะครับเป็นผงพายนะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับพิมพ์เล็กนะครับ นี่ปู่ทิมนะครับ นี่สภาพใช้งานนะครับ ต่อครับรายการที่สิบสามนะครับ อันนี้พบเจอน้อยมากเลยนะครับเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่ลึกๆเลยนะครับนี่ครึ่งองค์นะครับหลวงพ่อเกษม เขมโกนะครับอันนี้พบเจอน้อยนะ เป็นพระผงที่พบพบเจอได้น้อยนะครับ นะครับไม่ทราบปีผมลืมปีนะปีอะไรสักอย่าง นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสังวานนะครับหลวงพ่อสังวาน เหรียญหลวงพ่อสังวานด้านหลังเป็นแบบนี้วัดหนองงูเหลือมนะครับ ที่ลึกในงานนะครับประชุมเพลิงนะครับนี่ ปีสามเจ็ดนะครับวัดหนองงูเหลือมนี่สวยๆเลยนะครับ นี่ อ่ะต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับ เป็นเหรียญนั่งเต็มองค์นะครับเหรียญแบบคล้ายๆปีหนึ่งปีหนึ่งกว่าเลยนะ นะครับหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทธโธนะครับปีออกปีสองหกนะครับทำเหมือนคล้ายๆปีอะไรนะปีอะไรหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งเก้านี่แหละ ครับนั่งเต็มองค์อย่างเงี้ยนะครับ นี่หลวงพ่อคูณนะครับ ไปต่อครับรายการที่สิบหกนะครับ สิบหกเป็นพระถ้ำเสือพิมพ์ใหญ่นะครับ ถ้ำเสือพิมพ์โอ้ยแมงวันมาจากไหนวะเนี่ย นี่นะครับ ถ้ำเสือพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะ นะครับ นี่นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ลงทองผงเป็นผงเขียวๆนะครับ แล้วลงทองนะครับ นี่นะครับ ไปกันต่อพี่รายการที่สิบแปดนะครับ เป็นพระกรุทรงใบโพเลยนะ นะครับนี่แฮนด์เมดเลยนะสมัยก่อนนะครับ นี่พระโบราณนะครับ อ่ะ ไปกันต่อเลยพี่รายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้าเป็นพระปิดตานะครับปิดตา นะครับ หลังเต่านะครับหลังเต่า นะครับปิดตานะครับอ่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นพระขุนแผนนะครับ เนื้อแดงนะครับเนื้อแดงขุนแผนเนื้อแดง นะครับนี่ด้านหลังมีตะกรุดนะครับสองดอกนะครับเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับระยองนะครับ นี่นะครับอิสริโกนะครับ อ่ะไปกันต่อพี่ รายการที่ยี่สิบเอ็ด นี่ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อจัดๆเลยนะครับพี่นะ เนื้อจัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ นี่ เนื้อสวยๆเลยนะครับนี่มีเม็ดแดง ชัดๆเลยนะครับเห็นเลยครับนี่นะครับ เม็ดดำเม็ดขาวนะครับ ครบเลยนะครับพี่นะ นะครับ อ่ะต่อไปครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญนะครับหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่นะ ไม่รู้เนื้ออะไรนะครับหลังกาญจนาภิเษกนะครับ หนาปึกเลยนะ อ่ะ ต่อไปพี่รายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อ ล่อม นะครับ นี่ นะครับ นี่วัดนิคมเกษม นะครับ ลพบุรีนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้าเป็นวัดพับพิมพ์เล็ก วัดพับพิมพ์เล็กนะครับวัดพับ นี่นะครับวัดพับพิมพ์เล็กนะครับ อ่ะไปกันต่อพี่ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกเป็นหลวงปู่หลำนะครับ หลวงปู่หลำนะครับนี่ปีสองหนึ่งนะครับหลวงปู่หลำนะปีสองหนึ่งหลวงปู่หลำนะ อ่ะต่อไปครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่นะ ถูสวยมากเลยนะครับพี่นะ ด่างเป็นยันพุทธซ้อนนะครับเป็นยันพุทธซ้อนนะ นะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปด พระสมเด็จนะพี่นะเป็นพระสมเด็จนะครับดูซุ้มใหญ่ๆเลยนะ ลำลำบึกบึกเลยนะเนื้อจะจัดเลยครับพี่นะ นี่เลยนะครับ สมเด็จเลยนะครับพี่นี้นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้าพี่ เป็นเหรียญนะครับพระครู สิทธิสาคุณนะครับที่ไหนหลวงพ่ออะไรเนี่ยด้านหลังเป็นปิดตานะครับ นี่สิทธิสาคุณนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบนะครับสามสิบ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาพิมพ์เล็กนะครับ น่าจะเป็นปืนแตกนะครับพิมพ์ขี้ตาพิมพ์เล็กพิมพ์กลางนะครับ นะครับปืนแตกพิมพ์ขี้ตานะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับเป็นโอ้โหมันจิ๋วเกินไปนะครับพี่ นี่เป็นพระโบราณนะครับ พิมพ์จิ๋วเดี๋ยวนี้เขาห้อยพระองค์เล็กๆกันแล้วนะ แบบห้อยแบบเต็มคอนะครับเลี่ยมเลี่ยมองค์น้อยๆน้อยๆน้อยๆห้อยนะ นี่นะครับเป็นพระโบราณนะครับเป็นเนื้อชินนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดไอ้สามสิบสองนะครับ สามสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อยนะครับเก้าหนึ่งนะครับพ่อจ้อย นะครับนี่วัดศรีอุทุมพรนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับปลอดภัยนะเป็นเหรียญปลอดภัยปลดหนี้ร่ำรวยนะครับ นี่อ่ะหลวงพ่อจ้อยกระไหลทอง ไปกันต่อครับรายการที่ยี่สิบรายการที่สามสิบสามนะครับ สามสิบสามนะครับนี่เป็นเหรียญแบบนี้สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังเขียนว่าลานโพสองศูนย์นะครับ ยันอย่างก็หลวงปู่โต๊ะเลยนะ นะครับเป็นเหรียญลานโพนะครับปีสองห้าสองศูนย์นะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่นะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำนะครับ ฉากฟ้านะครับ นี่นะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบห้านะครับ สามสิบห้านะเป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อพระพุทธนะครับ ด้านหลังเขียนว่ารุ่นบูรณะนะครับพระบรมธาตุนะครับ นี่ผสมแร่เหล็กน้ำพีนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับชินราชไม่ใช่ชินราชเป็นพระพุทธนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับ นี่ อันนี้เป็นพระศิวลีนะครับแต่เป็นเนื้อชินนะครับ หนักมากเลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะเก่าจริงนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับโบราณโบราณหน่อยนะครับพี่นะ นะครับอ่ะ ครบแล้วนะครับทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับรายการละสองร้อยนะครับสองรายการก็สามร้อยนะครับถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับวันนี้นะครับ อี พี ที่สามหนึ่งสองผมขออนุญาตไปก่อนรวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ